ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่ช่องมารวย Channel นะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการพูดคุยกันเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ครับซึ่งวันนี้นะครับมารวยยกตัวอย่างเหรียญมา1ชนิดนะครับ ก็คือชนิดละ5บาทนะครับมาทั้ง3เหรียญ3ปีพศเช่นกัน เช่นเดิมนะครับ ซึ่งเหรียญ5บาททั้ง3เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่น่าสะสมมากๆนะครับซึ่ง มียอดผลิตที่ มากบ้างนะครับน้อยบ้างผสมปนเปกันไปนะครับซึ่งมีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับแล้วก็มีรายละเอียดของเหรียญที่ น่าทึ่งมากๆนะสำหรับเหรียญทั้ง3เหรียญนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับเหรียญทั้ง3เหรียญนี้นะครับเราก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง สั่นติดตามนะครับเพื่อที่จะ เป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆครับ จัดทำคลิปดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราก็มาเริ่มกันที่ เหรียญแรกกันเลยนะครับ เหรียญแรกนี้นะครับก็คือเหรียญ5บาทนะครับปีพุทธศักราช 2534 นะครับอายุอานามครับของเหรียญรุ่นนี้นะครับก็ 30 ปีพอดีนะครับไม่ขาดไม่เกินนะครับขาด ซึ่งสภาพของเหรียญนะก็อยู่ที่ประมาณ 60% ครับรายละเอียดของเหรียญครับก็ยังชัดเจนเสมอนะครับสำหรับ เหรียญ5บาทนะครับรุ่นหนานี้นะครับหรือว่า เหรียญแบบหนานะครับซึ่งเหรียญ5บาทนะครับจะแบ่งออกเป็น2รุ่นนะครับรุ่นหนาและรุ่นบางนะครับซึ่ง รุ่นชนิดหนานี้นะครับจุดเด่นของเขาก็คือรายละเอียดของเหรียญที่ค่อนข้างจะ ชัดเจนแล้วก็สวยงามครับไม่ว่าจะผ่านมากี่มือนะครับผ่านมากี่ฟ้ากี่ฝนนะครับ รายละเอียดอยู่ในเหรียญนี้นะครับก็ค่อนข้างจะ สวยงามครับนั่นก็คือลักษณะเด่นและจุดเด่นของเขานะครับเราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับคิวโปนนิกเกิลนะครับสอดไส้ทองแดง ราคาอยู่ที่5บาทนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง24มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็น พระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับในหลวงรัชกาลที่9ของเรานั่นเองนะครับส่วนด้านขวานะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับและด้านซ้ายนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่9นะครับ สำหรับขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ขอบเหรียญด้านนอกนี้นะครับก็จะเป็นรูปเฟืองจักรครับผม ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับก็จะเป็น พระอุโบสถนะครับ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ ขอบเหรียญด้านบนนะครับ ก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ตามด้วยปีพ.ศ.ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. 2534 นั่นเองนะครับ ด้านล่างของเหรียญนะครับ ก็จะมีเลขบอกราคาครับ มีทั้งเลขไทยและเลขอาราบิกนะครับ ซึ่งจะมีข้อความคำว่าบาทคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับเหรียญ 5 บาทนะครับ รุ่นปีพ.ศ. 2534 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 68 ล้านนะครับ 520,380 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำนะครับ ให้พี่ๆน้องๆครับ นักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมเริ่มมองหากันนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับ ได้มีการ เก็บคืนเข้าคลังไปเป็นจำนวนมากนะเพื่อที่จะนำไปหลอมนะครับ แล้วก็ผลิตเป็นเหรียญรุ่นใหม่นะครับ ออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนต่อไปนะครับ ซึ่ง ยอดผลิตที่รายงานไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ไม่แน่ไม่นอนนะครับ ยอดผลิตก็อาจจะเหลือไม่ครบนะครับ ซึ่งยังไม่มี หลักฐานยืนยันเป็นที่แน่ชัดนะครับ ว่าเหลืออยู่ที่เท่าไหร่กันแน่ครับ อันนี้ก็คือข้อมูลณปัจจุบันนี้นะครับที่ มีมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 70 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ หรือว่าพี่ๆน้องๆนะครับ อยากจะได้เหรียญที่มีราคา ค่อนข้างจะสูงมากกว่านี้นะครับ มารวยก็อยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะ พิเศษนะครับ ซึ่งเหรียญที่มีลักษณะพิเศษดังกล่าวนี้นะครับ กำลังเป็นที่นิยมและเป็นที่ต้องการของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญ เป็นจำนวนมากนะครับ ไม่ จำเป็นต้องมียอดผลิตที่น้อยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเหรียญที่หายากติดลำดับนะครับ ราคานี้ก็ อาจจะถึงตั้งแต่หลัก 300 บาทขึ้นไปเลยทีเดียวนะครับ มาดูกันอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ซึ่ง เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2545 นะครับ สภาพของเหรียญนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 70-80% เลยนะครับ เหรียญก็ ค่อนข้างจะสวยงามครับ รายละเอียดของเหรียญนะครับ ก็ยังชัดเจน คมชัดเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเป็น ลักษณะเด่นและจุดเด่นของเหรียญ 5 บาทชนิดนี้นะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญกันก่อนนะครับ ข้อมูลของเหรียญครับเป็นเหรียญ คิวโปนิกเกิลนะครับสอดไส้ทองแดงครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 5 บาทนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็น พระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานั่นเองครับ ส่วน ด้านขวานะครับก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ และด้านซ้ายนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ ก็จะมีพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ ตรงด้านบนของเหรียญนะครับ ก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ตามด้วยปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศ 2545 นั่นเองนะครับ สำหรับ เหรียญ 5 บาทนะครับ รุ่นปีพศ 2545 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 29 ล้านนะครับ 601,500 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ ถือว่าค่อนข้างจะน้อยนะครับ แต่ก็ยัง หาได้ง่ายนะครับ สามารถพบเจอได้ตามสถานที่ทั่วไปนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้รุ่นแบบนี้นะครับ ซึ่ง ราคาที่ประเมินไว้ก็คือนะครับเหรียญละ 120 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ แต่ถ้าพี่ๆน้องๆครับถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง เป็นเหรียญที่หายากนะครับ ไม่จำเป็นต้องมียอดผลิตน้อยนะครับ ราคานั้นค่อนข้างจะสูงนะครับหลัก 300-400 บาทขึ้นไปนั่นก็คือ เหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ อาจจะเป็นเหรียญที่มี เนื้อเกินนะครับ หรือว่าเหรียญที่มีความผิดพลาดจากการผลิตนะครับ ราคานั้นค่อนข้างจะสูงครับกำลังเป็นที่นิยม และเป็นที่ต้องการครับของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญ ไปจำนวนเป็นจำนวนมากนะครับ มาดูกันที่เหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้นะครับ นั่นก็คือเหรียญปีพศ 2535 นะครับอายุอานามก็เกือบจะ 30 ปีเต็มเลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ครับสภาพของเหรียญก็ยังดูสวยงามครับเด่นชัดนะครับ รายละเอียดของเหรียญนี้ก็ยังชัดเจนนะครับ นั่นก็คือลักษณะเด่นและจุดเด่นนะครับ ส่วนข้อมูลของเหรียญนะครับ ก็จะเป็น เหรียญคิวโปนิกเกิลนะครับสอดไส้ทองแดงราคาอยู่ที่ 5 บาทนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็น พระบาทพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนด้านขวานะครับก็จะมีตัวหนังสือที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ และด้านซ้ายก็จะเป็น ตัวหนังสือที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ขอบเหรียญด้านนอกนี้นะครับ ก็จะเป็น รูปเฟืองจักรนะครับ ส่วนข้อมูลด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญนี้นะครับ ก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ ขอบเหรียญด้านบนนะครับ ก็จะมีตัวหนังสือที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ตามด้วยปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศ 2535 นั่นเองนะครับ สำหรับด้านล่างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคาครับ มีทั้งเลข 5 ไทยและเลข 5 อาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาท คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับเหรียญ 5 บาทนี้นะครับ รุ่นปีพศ 2535 นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 48 ล้านนะครับ 939,620 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างจะหาง่ายครับ จึงอยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับ นักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมเริ่มมองหากันไว้นะครับ เนื่องจากว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับ ได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากครับ แล้วก็ยังมี กระแสข่าวออกมานะครับ ว่าอีกไม่กี่ปีภายในข้างหน้านี้นะครับ เหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ 5 บาท 10 บาทนะครับ เหรียญ 1 บาท เหรียญ 2 บาท หรือว่าเหรียญ 50 สตางค์และ 25 สตางค์ครับ ราคานี้อาจจะสูงขึ้นกว่าเดิมเป็นหลายเท่าตัวนะครับ เนื่องจากว่ามีการเรียกเก็บคืนเพื่อไปหลอมนะครับ นำไปผลิตเป็นเหรียญรุ่นใหม่ออกมาให้เราได้ใช้กันครับ ในระบบหมุนเวียนต่อไปนะครับสำหรับ ราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 80 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ หรือว่าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาที่สูงนะครับ ก็ มารวยอยากจะแนะนำให้ดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษครับ ซึ่งเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนี้ ดังกล่าวนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญที่มีความผิดพลาดจากการผลิตนะครับ อาจจะเป็นเหรียญพระเศียรตรง หรือว่าพระเศียรเอียงนะครับ หรือว่าเหรียญเนื้อเกินต่างๆนะครับ นี่ก็เป็นราคาก็ค่อนข้างจะหลักร้อยหลัก200 300 บาทขึ้นไปนะครับ ขึ้นอยู่กับความสวยงาม ของเหรียญนะครับ แล้วก็ปีพศที่ผลิตนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกัน สำหรับคลิปนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัย มาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าคลิปต่อไปครับ เราจะนำเหรียญแบบไหนรุ่นปีพศไหน มีลักษณะจุดเด่นยังไงมานำเสนอให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันโปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับมารวย Channel สวัสดีครับ